ไลฟ์สดนะคะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ ไม่มีใครรู้สักคน
ดีค่ะ <laughs> อย่าดูเลย เราดูของหนูเองนะคะ
สวัสดีตอนเท่งๆแห่งที่ว่านหนองเงินครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่แม่ค้าคนสวยชื่อนางวัวทิพย์อย่างเนาะ
อืม ถูกแล้ว
วัวทิพย์กำลังขายข้าวซอยน้อยเนี่ยครับ แต่ไม่มีคนดูเรานะวันนี้นะครับ ก็น้องสีเดินดู
ครับผม
อันนี้แมวนะครับ ว่าที่สุดนะครับ
ไม่ใช่
หน้าตาจะเป็นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเอาใส่ตั้งไง
นี่ครับชมบรรยากาศที่ว่านหนองเงินนะครับสวัสดีครับคนสวยอ้าวเอาชมชมเครื่องหน่อยเอาน้องสีเดินทำให้หน่อยเท่านั้น
ใส่กับใส่ดิอืมใส่ดิถูกแล้ว โอ้ยให้แม่ค้าทำมา
เอาไหมครับไหมครับจัดไป
เอา
จัดไป
สวัสดีเอฟ
ไปไป
ซี สามสิบสี่คนที่เข้ามาชมข้าวซอยน้อย
กวานที่สาม
กวันใส่กัน
แห่ง อันนี้คือผงชูรสโต๊ดใส่ประมาณห้าช้อน ผมลงแน่ๆใส่เลย ถั่วลิ้นห้าช้อนนะครับนี่ไง
โรดิน
อันนี้คือสูตรข้าวซอยน้อยผ่านล่าสุด
เชิญเด้อ ปีใส่ผิดหามันร้ายกันนะผีไปหามันร้าย
เวลาเท่งของ เชียงตุง โอ้ยอย่าใส่พริกเยอะผมไม่ชอบพริก
กวานใช่เนาะ
เราใส่นิดนึงใส่ใส่ไม่ค่าชอบเยอะใส่เยอะนะใส่ไข่ซะด้วยนะ
อินไง
ใส่ไข่สักหนึ่งพองนะครับนี่ครับ
เฮ้ยชูตักเอาไข่ทำไมอ่ะ
อาจจะใส่ด้วยอ่ะอ๋อผมใส่ผมเป็นผู้ชายต้องกินไข่แรง
เฮ้ยอย่าไปเอาหรอ
อ่าใส่ใส่
นี่นะ Seem Hug แอบ
ดูนะแม่ค้าสวยมากครับแม่ค้าคนนี้นะครับ
แอบขโมย แอบขโมยไข่บ้านหนูมา
ใครๆที่ติดตามช่องของ Seem Hug เธอนะครับอย่าลืมโอ้นี่เนี่ยขาด
เดือนนั่นจ้ะ
น้ำแจง
ชิยุเออพักชิยุ
น้ำแจง
นี่ชาวบ้านเพิ่งไหลเข้ามาจะกินข้าวซอยน้อยเพื่อเป็นอาหารตอนเที่ยงนะครับ
ไหล ไหลยังไง ไหลคืออะไร
หืม
ใส่เป็นหน่วยเงี้ยเนาะ
ไหลเข้ามาก็เลื่อนเข้ามานั่นนะใส่ไข่หอยมั้ยนะผักถั่วน้อยยำตัดเตอะ
อ๋อ จำกันแล้วมันใส่
จำ
อ๋อยังไม่ใส่ใส่ไข่ก่อนนะครับ
ไข่กันแล้ว
เอาดูสุดแม่ค้าชมก่อนนะครับ
นี่อ๋อน่ากินมาก
มาบอ๋อ
เราต้องใส่ไข่อ๋อ แอบเอามา
นี่
เออกูมันเตก
อ้าวไข่มีลูกอ่อนนะ
มันมี
เปิดมันใส่
เอาใส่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 
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
ชมชมชม
ใส่เลย
โอ้โหมันไข่ไม่ค่อยดี
มันแตกอะ
ไข่ตามหมู่บ้านอาจจะมีลูกน้อยนะครับ
มี
เฮ้ย
โอ้ดึง
ออกมาแล้ว
โอ้เก่งมากไข่ไม่แตก
นึกว่าเป็น <laughs> นึกว่าเป็นไก่
คิดว่าไข่มีลูก อ่านะครับ จะได้เห็นบรรยากาศ อ่าครับ ท่านผู้ชมว่าไงครับ คอมเมนต์ก็ไม่เห็นนะครับ ถ้าใครทักมาคอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่ายินเสียงชัดไหม เป็นยังไงนะครับ ถ่ายไลฟ์สดวันนี้นะครับ
เขาทางน้องลงมามาโอ้ย
เอฟ ซี ครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยครับว่าได้ยินเสียงไหมนะครับ
หนาอร่อยใช่ไหม
<laughs>
นะอะไรเจ๊
กำเกินกำเกินเขาเอากำกัน
กินเจ๊
มาไหนไว้นั่น
ใส่กำไหม
ดูออนออกกำเลยดูออนของอะไร
<laughs> สาวๆเขาเฮ็ดกำอ่ะ มันถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> ไปกำไหม
หมัก
นี่ครับสวยมากครับ โอ้โหก็สวยน้อยนะกินน้ำลายไหล
นี่
โอ้ขอบคุณ เอฟ ซี เจ็ดสิบสาม คนที่เข้ามาด
โอู้
ข้าวซอยน้อยแห่งสาวว่านหนองเงินสองสาววันนี้ครับ
ไหนไหนไหนโซ่ก่อนโซ่ก่อน
อือหือโอ้ถ่ายรูปได้
โซ่ก่อน หนึ่งโอ้มากันหนึ่งสองสาม
มาข้าวหมูคนนี้
โอ้โห
แล้ว
มันผสมเลยเนี่ย นี่ผมผสมมันน่ะ
เราจะเป็นมุมนิดหน่อย
เนี่ยอันอันโหมันมีน่ะ
เนี่ย
เอ้ยยังมีอันคอมเมนต์
เออ
ข้าวซอย
มาวะ
กินข้างล่างทำไมอ่ะอืม
ลอยน้ำ
โอ้ขอบคุณนะครับแต่ในเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่ากดไปเจออะไร
หนาวเย็นอ่ะ
ไม่เจอคอมเมนต์เลยตอนนี้ได้เห็นนะครับ
อ้าวหวานหวาน มักต้องหนึ่งอ่ะมันอยู่กับ มันหมักผสม
ฮ่าขอบคุณครับ <laughs> ข้าวซอยน้อย
เออเดี๋ยวเขาหน่อยนะค่ะ
หรือว่าคา Seem Hug ใช่ครับข้าวซอยน้อยนี่หมายถึงก๋วยเตี๋ยวที่ลอยอยู่บนน้ำนะครับดูของน้องสีเดินกำลังจะชม พอดีน้องชอบใส่พริกเยอะนะครับตะกี้แกล้งผมนะครับใส่ใส่พริกให้ผมสองช้อนนะครับ
เฮ้ยอันนั้นแม่ค้าทำให้เราไม่ได้เก้ง
อืม นี่ครับนี่คือถั่วดินนะครับ
ขยะเขามากเมื่อไข่ซันมากเนี่ย
เนื้อเป็นเอากล้วยมาใส่จ้อมันนะ
ขนชัด
อ๋อ
ใส่น้ำมันไงหมัก
จริง
น้ำมันด้วยนะครับนี่คือน้ำมันฟูหอมเจียว
เมตาที่ หอมเจียว
อืม
แล้วก
ทำไม็แกนนะ
หอมชู
สีเลินไปถ่ายทำการทำคลิป
อะไรคะ
หนูมาได้ดูให้ดูหน่อยแฮ
อ้าว
เนี่ยน้องสีเลินก็ติดตามด้วยนะครับตอนเย็นๆน้องจะลง อ่า
ไม่รู้
ข้าวซอยน้อยครับ
ใช่น่าจะเป็นข้าวซอย
เนี่ยของผมยังไม่ได้กินนะครับยังอยู่ในหม้ออยู่นะครับ
เออเอาไข่เป็นกาเขาเปลี่ยนกันนะ
เออก็จิ้มมาข้าวตั้งกันบ้าง
หวานแม่กินด้วย
แขกก็เฮ้อ
ปากห้าสิบ
สองสั้น ปลาหาสิบอะ
เออเขาไม่ให้ผมไปหานะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับเพี้ยนแน่เขาผมไม่กล้าไปนะครับพอดีผมไม่ใช่ไกด์ของเพี้ยนแน่นะครับเพราะน้อง
ปลาหาสิบอะ แถมนะร้อยห้าสิบเองนะคะ
อ่าไกด์ของเพี้ยนแน่มีอยู่แล้วนะครับ
ถูกกว่า ข้าวซอย ของคำขายเนาะ
อือฮึ
ร้อยห้าสิบเอง
อันนี้ราคาแตกต่างมากครับแต่ว่านี่แค่ร้อยห้าสิบแจ๊สนี่ยังไม่ถึงห้าบาทเอ้ยประมาณ
ใช่
บาทหนึ่งห้าสิบประมาณห้าบาทนี่เนาะ
เออ นะ
ที่น้องกองคำขายเจ็ดร้อยจัดนะครับเจ็ดร้อยจัดก็ประมาณอยู่
โอ้โห นี่แค่ร้อยห้าสิบจัสเองนะคะ
สิบห้าบาทโอ้ต่างกันเป็นสิบบาทนะครับแต่นี่ไม่รู้ว่ารสชาติ ลองชิมก่อนนะครับ
อร่อยเมื่อวานชิมแล้ว มาชิมแล้วแอบมาชิมก่อน
ร้านสวยจริงๆสักแผ่นหน่อยได้ครับได้ครับใครอยากกินข้าวซอยน้อยนะครับเดี๋ยวจัดให้มาที่บ้านหนองเงินน้องสีเดินจัดให้เด้งพี
หาเลยค่ะจะมาไหม
มาแน่ๆมากินฟรี
มากิน
ใครๆที่มาที่งานรับปริญญาน้องสีเดินนะครับข้าวซอยน้อยร้านนี้เราเหมานะครับ ยังขายอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยวันรับปริญญามาขายยังนะวันที่สิบห้าเอฟซีมาดิเมาเขาดิเมาไว้
อืม
โอ้โห
ถ่าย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 หนึ่งสองห้า
ของซิมฮักรักเธอนะมัน อือหือ
ลายเป็นไรอย่างนี้
<laughs> รักเธอมาก
ดูนะครับวิธีการ ออกจากแผ่นนี้เป็นนี่ใช้ใช้ตะกิบเองจึ๊ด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 
ตะกิบ
ตะกิบแล่มเร็วขี่ไปขี่มา
เอาเร็วเร็วเร็ว
นี่ครับอ๋อ
เอาหัวแน่
ของช่วยจริงไหมอ่ะ
เจียมมา
ขายอ่ะ
อืม
ด่วนดิด่วนช่วยอยู่ดีเบอร์แก้วขึ้นไหน
มอสินยิ่งทุกอะไรมาล่ะ
ใหญ่มาตรงไหน
พอดีเด็กน้อยเยอะนะครับ
เดี๋ยวมันจะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์
เอาบอลไม่เลยหรอ
ต้องถ่ายไกลนิดนึงก็นี่กันนะ
บ่ได้
มา
มาใกล้ๆเจ้า
อืมเข้าเชียงนะใกล้ๆเขาแค่
เขาแค่อะไร
เอ้ยจริงๆ
อ๋อ
กาไกล
ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย
หมักผสมเลยฮะ
โอเค
เอามึงลามาเนี่ย
ชิมหน่อยครับ
ๆมันจะสวยได้ไง
อันนี้ของผมนะครับน้องชีเป็นคนชิมให้นะครับ
มึง
อโลโล
เขามันเอา
อโยโย
เขาสมัครแอบเอาไข่บ้านหนูมาขโมยมา
โอ้โห ไข่บ้านผมต่างหากผมไก่ผม
ไก่นี่จ้าเลยเหรอ
อืม
โทษทีนะครับอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะพอดีผมถือกล้องสองอันนะครับ
อร่อยไม่แพ้กันนะกับของกล่องคำขายอะ
ว้าวนะครับสุดยอดนะครับฝีมือน้องบัวทิพย์คนนี้นะครับ
ลองมาชิมดูนะ
ไม่มีห้าสิบไม่มีไม่มี
<laughs> พูดภาษาไทยไม่มีห้าสิบโอ้ยอยากกินไข่ผมนี่เดี๋ยวหมด
อันนี้จินองด้วยนะ อืม
ไข่พรมหมด
อ่ะผมชิม
ลองชิมดู
<laughs>
ถ้าไม่เชื่อลองชิมดู
อ่ะผมจะชิมให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ
ไข่พรมไข่พรมหมด
ไข่อ่องของผม
อะไรนะ ไข่พักเหรอ
<laughs>
ไข่ผม
อืม
ฮะ
อร่อยครับ
ไข่พรมอ่ะ
ฉันไปกินไข่ <laughs> ไม่อยากพูด
เชิญกินไข่ของผม อันนี้คือข้าวสน้อยใส่ไป
มันย้อนแสง ดูทางนี้มองทางนี้หน่อยนี่
อร่อยมากครับเอาวางนี่นะวางนะกินนะ
โอ้น้องได้กินข้าวจังนะ
อ๋อแนมเนี่ย
วาง
โอ้ย
อืมครับ ถ่ายยากนิดหน่อยครับไม่มีคนถ่ายให้นะ
ไหนกันอะ ไม่มีคนถ่ายให้
ต้องหาพรีเซนเตอร์มาถ่าย
เฮ้ยชุดจินในแคบ
ว่าแขกขาวถึงกันไหน
แคบหมดแล้วชัวร์ชัวร์เงินมาส่งฝากให้มัน
ไหน เครื่องสติ ถุงขนม
มาเฮง
มันโป้อะ
ถุงเนาะ
เนี่ย
อ๋อ
จินโกสองแคบ
มันก็แผ่นก็ได้
หืม
ชื่อจินแคบมาจินสองแคบ
อืม
อืม หวานได้ๆนะครับ
สีปากเนอะลุงเนอะ
อือหือ
เออซ้ำมาเปียกอ่ะอืม
ถุงทางเดียวเลยเนี่ย
อันนี้คือไข่แผ่นสี
เอามา
ใช่ละ
ขาว
นั่งเฉยอ่ะ
นี่ จะเป็นอันขาวมัน แผ่นขาว
ดูสีหน้าแม่ค้านะสวยนะครับ
นี่เป็นแม่ของแม่ค้านะคะ
อืม
ทำโฆษณาเพื่อให้ลูกหลานได้กินเนี่ยจริงๆ
สวยไม่แพ้กันค่ะ
ไม่เท่าไหร่ครับ
เอาเนาะ
ได้เห็นดีชัดหรือเปล่าไม่รู้นะถ่ายนี่ครับสัญญาณเน็ตแดงหรือเปล่าไม่รู้ อือหือ
เอามาไฟวอด
ลงตาที่แต่คุณ
<laughs> ไฟวอดอะ กันเลย
โอ้โห ควันเนาะไม่ใช่กัด
น้องเขามันจางเอาไปเหมือนเดิมแล้ว
มันเป็นน้ำแข็ง
อร่อยมากครับ ขอกินประมาณห้าแผ่น นี่สำหรับอาหารเช่นอาหารเช้าว่านต่างๆครับ
อันชื่อ
ถั่วเน่า อ๋อไม่ใช่ถั่วเน่านะครับใส่ถั่วนินครับถั่วลิสงครับ จัดแผ่น
เอากำเนี่ย
ราคาเท่าไหร่ ราคาแค่ห้าบาทนะครับประเทศไทยไม่มีกินหรอกครับแบบนี้ห้าบาทนะครับ
ห้าบาท
ห้าบาทนี่หมายถึงรวมทุกอย่างนะครับ รวมผักรวมแป้งแต่ไม่รวมไข่กับนะครับ
เขามามาทำ
อืม
ถ้าแบบนี้นี่แค่ สองบาทครึ่งนะครับสีขาวครับ
สองบาทครึ่งคือ
ห้าสิบจัดเฮ้ยหนึ่งบาทไปเหรอ
เฮ้ยสามสิบ
<laughs> โอ้แอบกินของผม
อืมได้แอบกิน
ของมึงคือนะสองบาทอย่าง บาทสิ
โอ้โหจัดไป นี่ไงของน้องซีเดินนะครับอ่ามาผมชิมก่อน
นี่ของค่ะ เอ๊ะ
<laughs> ผมอยากกินสดๆร้อนๆของน้องซีเดินนะครับ พาดในอันนี้คือไม่ใส่ผักไม่ใส่ไข่เยอะนะครับ อาจจะเผ็ดนะนี่ใส่พริกประมาณห้าช้อน
ฟ้าอ่ะกินไม่ต้องในของเรากินของเปิดมันจะกรอบ
ตั้งในตั้งในมีพริกตั้งในมีพริกอร่อยมากครับคือธรรมชาติแต่ของผมอร่อยกว่าพอดีผมใส่ไข่
ตักเอาไข่มันมากขึ้น
บายที่คำก่อนมาแบ่งหวยเอาอะ มาเอามันก็มันมากเลย
มากเลย
เอามันเจ้าสุ่มจะกินเอาไม่สูกินแค่
เออ
อ๋อ
ใช่ด้วยเนี่ย
ไม่ถูกเป็นว่าตะกิบ เอาดูพี่น้องสิลองชิมก่อน
กินของเปิ่น
ไงกันนะ
กินของเปิ่น
ทำไมต้องทาแป้ง
คนนมผิว
ราคาห้าห้าบาทครับสิบบาทยังไม่ถึงเลย สองร้อยสิบบาทสองบาทตอนนี้บาทสิบเอ็ดเนี่ย กัมโปนักท่องเที่ยวมากินก็ลงมาติดใจอ่ะนะเมาทั้งหมดอ่ะนะ
แค่ฐานดอก
เอาซ้ำคุยกับ เอฟ ซี บ้าง
ใช่ครับอันแน่อยู่เชียงตุงแล้วครับผมไม่ได้ไปหาครับพอดีผมไม่ใช่ไกด์ของพี่อันแน่ครับ
ครับผม
อันนี้ไม่ใช่เออก็เป็นขนมแบบหนึ่งครับของกินเล่นๆนะครับเป็นข้าวซอยน้อยอย่างเชียงตุงเรากินเป็น อาหารตอนเช้าหรือว่ากินเล่นๆตามหมู่บ้านครับ
กินจริงๆไม่ได้กินเล่นๆมากที่สุดค่ะ
กินจริงๆนะครับบ้าที่สุดนะครับน้องสีเดินครับ ข้าวทะเล ใช่ครับผมชอบมากครับข้าวผัดทะเลครับ แล้วก็อาหารทะเลนะครับ เมืองไทย
อะไรอิน
นะครับก็เอาเท่าแทงแทงสามนาทีปีกอะไปกัน
โอเค
แต่มีสิบสามนาทีอะ
โอเค
เดี๋ยวมีสิบสองอ่ะเอาใจไว้สิบนาทีอะ
คุยกับแม่ค้าหน่อยดิ
แม่ค้าคนสวยครับ
ยังบอกออก
มีแผนได้ยังครับ
มี
มีแล้วนะครับ น้องกำลังจะแต่งแล้วครับ วันที่สิบแปดนะครับโอ้ไม่ใช่วันที่แปดอ่ะ
วันที่แปด วันที่แปดล่ะ
อ๋อใครๆที่ได้ยินข่าวนี้ครับ ให้กำลังใจน้องหน่อยครับเนี่ยน้องก็ทำไร่ทำนาเปิดร้านครับสักน้อยนะครับ ถ้ามาในหนองเงินนะครับ อาจจะเปิดทุกวันนะเหมาเลยนะครับ แผ่นะไม่ถึงประมาณห้าบาทนะครับ
ส่งอีกส่งอีกกินอีกนะ
อืม เอ่ออันแน่เป็นใครถึงต้องไปหานะครับ พี่อันแน่ก็เป็นเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นพี่ชายผมนะครับ เขาก็
เป็นพี่
ช่วยโปรโมท อ่าช่องของผมแล้วก็ผมเคยเป็นไกด์เขาตอนที่มาเชียงตุงครั้งแรกครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
อืม
ครั้งนี้ผมไม่ใช่ไกด์ของพี่อันแน่เลยไม่ได้ไปหา อาจจะได้เจอกันที่เชียงตุงที่ อ่า University นะครับ
University
มหาลัยเชียงตุงนะครับ พอดีพี่ก็มีงานอยู่ที่นู่น ผมก็ต้องไปส่งน้องซีเรินรับปริญญาที่นู่นนะครับ ขอบคุณนะครับ
จริงเปล่า
มีงานต้องไปถ่ายสาวนะครับ
ไปไหม
ไปแน่นอนครับ
ไปไหม
ครับ อันนี้ของใครเนี่ย
ของหนูเองค่ะ
โอ้ กินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ กินยังไม่หมด
น่ะเราเขาอยากเหินกันเลยเชื่อ
เฮ้ยเออ
ผักชีอิ๊วโอ้ เอาเลย
ดีไหลเลยเศร้าวันตาย
อ่าเราไปใจเขาเอ้ยว่าที่ฟักมั้งไหนหนึ่ง
เนี่ย
นี่คือหมากกระคะ
ล็อกฟัก
ฝากทั้งท้าย
ไม่ก็ล่ะมันใจนุ่มนุ่นน่ะมาไงกัน ก็ตามลงทุนกันพวกคุณเอากันส่ง
นะครับ อร่อยมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของ
เอา
Seem Hug นะครับ อ๋อครับเด็กน้อยเยอะนะครับ
ล็อกฟักเลย
ผมขอปิดคลิปของ
เอาครับ
Seem Hug ก่อนนะครับ
เราจะช่วยหนึ่งมุมตั้นกันแซ่
อ้าวปิดแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะครับ อากาศอย่างดีเด็กรอรอคิวกินเยอะนะครับ
เก่งนะ
เมาแล้วครับ ตอนนี้ก็เจอกันนะครับข้างหน้าครับ น้องเซเลนกำลังเมาอยู่นะครับ เดินไปป้อนเนี่ยปิดคลิปก่อน
บายบายติดตามหนูด้วยนะคะติดตามชมกันต่อไปค่ะ
เย้ นี่แม่ค้าคนสวยนะครับ
เย้
จองแล้วนะครับ เหล็กอยู่ข้างหลังเยอะนะครับ
กำลังลิขสิทธิ์
Seem Hug
มันมานี่เออ
ทัน
ทำมาเลย
ย่าเออเออเนี่ยนุ่มดูน้ำเตย
บายบายแย่กำลังพลจะปิดคลิปนะครับ
ไหนมาทำจ้องว่ะไอ้กูที่มองเอาเอวหูเสือไข่สวนน่ะมาแข่ง
รอรอเหล็กเยอะนะครับทางหลังครับขอรอกินข้าวสักน้อยนะครับ เจอกันนะครับเดี๋ยวตอน
เมานะไปยอมอยู่
เออยาวสักอินยินนี่
คืนผมจะลงคลิปนี้นะครับ
เออไหนเด้อกั้มไปไป
บายบาย
เหมือนกับโกล่างนี่